สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผมและตอนนี้เราอยู่เกม Roblox กันอีกแล้วทุกคนกับโหมด Doors กันอีกเช่นเคยทุกคนวันนี้ก็จะมาหาผีตัวใหม่กันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมขอหาลิฟต์ก่อนนะผมจะเอาเพื่อนไปด้วยนะครับไปเยอะๆเลยนะทุกคนเพราะว่ากลัวผีมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเฮ้ยทุกคนมีเพื่อนมาแล้วนี่ไงนะครับผมครบแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่แบบว่าเปิดลิฟต์เลยแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนได้เวลาแล้วตอนแรกมากันสี่นะตอนนี้เหลือสามแล้วครับผม <laughs> พร้อมกับความแหลกเออทำไมแหลกๆอ่ะงงมากมาเลยเพื่อนเปิดประตูเลยมาครับผมเราจะเจอผีอะไรกันบ้างนะทุกคนไปดูกันไปครับผมประตูที่สองเปิดทึบยังไม่เจออะไรนะบานที่เจ็ดแล้วตอนนี้โอ้โหฝนตกข้างนอกอากาศได้มากอะบานที่เก้าแล้วทุกคนโอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้นมาไอตัวนั้นมาไอตัวไอตัวลูกกลมๆอะได้ยินเสียงมันโอ้เพื่อนรอดปะน่ะไอตัวที่มันมีเด็บฟันน่ะที่มันจะทำเสียงแบบอย่างเงี้ยเออเมื่อกี้โอ้ยขึ้นไปข้างบนแล้วว่าทุกคนตรงนี้ไม่เคยมาเลยเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยไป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 ลุยต่อครับผมเจออะไรไหมเนาะเจออะไรไหมเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีให้วิ่งด้วยอ่ะอย่าเพิ่งแหลกนะอย่าเพิ่งแหลกนะเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยอย่าอะไรอ่ะเจอแจ็คอะไรอ่ะอูกาบูก้าเฮ้ยมันอยู่ในประตูเฉยเลยอ่ะมันอยู่ในตู้อ่ะ <laughs> รู้สึกว่าคุณจะมีปัญหากับรัชมันอยู่ในตู้ได้ไงอ่ะก็เข้าใจว่าไฟกระพริบอะแต่มันอยู่ในตู้อะเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ปะอะไรวะไปทุกคนหาห้องใหม่เล่นกันอันนี้ตี้ใหม่นะครับมากันครบสี่คนเลยทีนี้มาครับผมรอเพื่อนเปิดประตูเช่นเคยนะทุกคนนะผ่านไปสามประตูแล้วทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นบานที่สี่ละยังเงียบอยู่นะบานที่ห้าเฮ้ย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 เริ่มเริ่มน่ากลัวละรอด้วยรอด้วยรอด้วยต้องมันต้องให้เปิดสวิตช์ไฟอันเนี้ยจำได้มันจะมีสวิตช์ไฟอยู่อะอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนไม่รู้รอเพื่อนเปิดนี่ <laughs> ง่ายสุดรอเพื่อนเปิดเจอปะไม่เจอเหรออยู่ไหนวะหาแป๊บอ๋อนี่ไงสวิตช์ไฟไม่เจอกันได้อย่างไรพวกเจ้าเนี่ยฮะปา let's go ไปเลยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรเสียงอะไร ฉันได้ยินเสียง อย่านะ ไปเร็ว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 จำไว้ว่ามีตู้อยู่ <laughs> จะได้แอบ มีปะมีตัวอะไรปะ ไม่มีนะโอเค โอ้ย ยิ่งประตูมันแบบ ยิ่งหลายบานเข้าอ่ะมันมันยิ่งแบบไอ้นี่อ่ะทุกคน มันยิ่งแบบหลอนนะ มีกรอบรูปเพียบเลย บานที่สิบ ที่ผ่านละ ต้องมีอะไรแน่เลย แอบก่อนได้ปะ เฮ้ยแอบได้ว่ะ ได้ยินเสียงอะ น่ะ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  ไปแล้ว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 อุ้ยเฮ้ยหาเพื่อนไม่เจอ เพื่อนจ๋า เฮ้ยโคตรมืดเลยอ่ะเอ้า เพื่อนเราแตกเหรอ ใช่ปะน่ะ อุ้ยอุ้ยชิชิชิเอืออย่า โอ้โหอะไรวะ เห็นหน้ามันนิดเดียวเองอะตัวเดิมอีกแล้วอะ โหก็เซ็ง โอเคทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าผมอยู่กับเพื่อนแค่สองคนเท่านั้นนะครับรวมผมกับเพื่อนเนาะ นอกนั้นก็ หายกันไปหมดแล้วครับผม ไม่รู้มันไปไหนกันแต่หายหมดแล้วโอเคเดี๋ยวหาของแป๊บหนึ่ง ไปเปิดประตูต่อเลย หืม ทางนี้อีกแล้วอะ โอ้โห มืดๆใช่ไหม ไปเลยเพื่อน โอเค ไป เปิดแล้วก็ ลุยเลย ไปเลยลุย ชืบเจอได้ปะวะ หืมทางยาว โอ้ยทางยาวมากเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยมีหมอบอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ยรอด้ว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 ยแหลกด้วยโอ้โห เฮ้ยเข้าประตู รู้เลย กระพริบมาอย่างนี้ไอ้รัดมา อืมไม่ได้กินฉันหรอกนะ อุ้ย แล้วเพื่อนแตกชิบหายแล้ว หูแล้วมีทางเข้าไป <laughs> อุ้ยเจออะไรไหมเนี่ย ฮะ เจออะไรปะ อุ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง โอ้นี่ทางต่อไปประตูที่สิบห้าแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้ประตูมัน หู ไปไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ ต้องมุดไปปะ มุดไปมันไม่ได้ไง ต้องไปไงวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยเชี่ยอย่านะ อันนี้คืออะไรอะ พิมพ์ดีด แล้วเราต้องไปไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงกระจกแตกโอ้โห โหแล้วผมอยู่คนเดียวแล้วโอ้โห ตายแน่กูตู้อยู่นี่ โอ้โห โอ้โห โคตรเชียเลย โอ้โหแล้วทาง มีตู้อยู่มีตู้อยู่ มีตู้อยู่มีตู้อยู่ ไม่หันหลังแน่นอน จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หืม ข้างหน้าคือประตูใช่ไหม โอเคปะ ไปเลยทุกคนมุ่งหน้า มุ่งหน้าสู่แกนไลน์ เชี่ยต้องใช้กุญแจอีกแล้วอ่ะขอพักก่อน อ่ะ โอเค ไป let's go ต้องใช้กุญแจอย่างนั้นเหรอ กุญแจมันอยู่ไหนวะเนี่ย อุ้ยได้กุญแจแล้วนี่ไง กุญแจมาแล้วจ้าตรงนี้มีตู้นะทุกคน ถ้าเจออะไรผมวิ่งเข้าตู้กันเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำได้ว่าไอ้ตัวนี้มันต้องมันต้องมันต้องมองห้ามห้ามห้ามโผล่ไป ต้องห้ามแหงนหน้ามองมัน ต้องห้ามแหงนหน้ามองมันอึบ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  ชึบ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  อย่างงี้ปะ ใช่ไหม เอ้ยอย่างงี้อย่างงี้หลบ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  มันชอบโผล่หน้ามามันชอบโผล่หน้ามามันชอบโผล่หน้ามาเอ้ยเอ้ย เอ้า ก็ทำถูกแล้วดิ อะไรวะ ฮ่าตอนนี้คุณวิ่งมันจะโผล่มาข้างหน้าคุณตอนไหนก็ได้ก็ หันหลังไปแล้วนะ หันหลังกลับแล้ววิ่งต่อไป ทำแบบนี้อยู่ได้หลายรอบอ๋อมันจะทำแบบนี้อยู่ได้หลายรอบโอเคคือเราต้องทำซ้ำๆใช่ไหมต้องทำซ้ำๆซ้ำๆโอ้ยนี่อยู่ถึงประตูที่สิบเก้าเลยนะเออ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยโคตรตึงมาทุกคนเดี๋ยวเล่นตาหนึ่ง มาแก๊งใหม่มาแล้วทุกคนทีนี้มาครบสี่เลย let's go เอาอีกคนนึงไปไหนไม่รู้แล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยตรงนี้มันนี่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 ต้องเข้าตรงนี้ นี่เพื่อนต้องเข้าตรงนี้ดินี่นี่ช่องแอร์ช่องแอร์ เออไปก่อนเลย <laughs> ไปเลยเออ นำหน้ากันหน่อยดีมากเดี๋ยวปิดท้ายเอง ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่เจอผีเลยนะ ไปเรื่อยๆนะครับประตูที่สิบเอ็ดละ เฮ้ยยังไม่เจอผีอันนี้อ่า สลับรูปจำได้ นี่ รูปสลับรูป แล้วประตูลับก็จะเปิดนั่นเองนะทุกคนนี่ไง โอเคไป โอ้ ทางขึ้นว่ะ ทางขึ้น โอเค let's go ไอ้นั่นเอากรอบรูปมาด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบก่อน ไอ้นั่นมาไอ้ลัชมา อือ ต้องมีเพื่อนโอ้โหไอ้เชี่ยเราตายสองคน อือหื อ ตายเลยเหรอเพื่อน โอเค ต้องเดินหน้ากันต่อทุกคน ไอ้ตรงนี้คนตายกันเยอะมากอะ แล้วก็มาตรงนี้จำได้ นี่ ตรงนี้เป็นประตูที่สิบหกแล้วนะครับ โห เพื่อนไปอย่างด้วยความรวดเร็ว ประตูที่สิบเจ็ดแล้ว ข้างหน้าสิบแปดแล้วทุกคน เฮ้ย เพื่อนเราเร็วมาก เราด้วยประตูสิบเก้าแล้วนะครับ โห โคตรไวอะ เปิดได้เหรอวะ เปิด อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้เปิดได้ โอ้โห ห้องใต้ดิน เฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนออกเหรอ เพื่อนออกอีกแล้ว โอ้ อยู่คนเดียวอีกแล้ว อะไรวะ ชอบโดนแกล้ง ตรงนี้มีอะไรวะเนี่ย อย่านะ ฉันมาหาสวิตช์ไฟเฉยๆ อย่ามาแกล้งกันนะ คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ แบบมาเอาสวิตช์ไฟหรือมีวะ แป๊บนะ อยู่ไหนวะ โอ้โห หาตั้งนาน หาเป็นปีอะ โห แล้วอยู่คนเดียวอีกแล้วทุกคน <laughs> คือกดมาสิแต่ผมรอดอยู่คนเดียวตลอดเลย มันเป็นอะไรเนี่ย ประตูที่ยี่สิบแล้ว ต้องมีอะไรบอกวะเนี่ย ข้างหน้าแน่เลย ข้างหน้าแน่นอน ชึบ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว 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 ไอ้รัชมา อืม มารอบสอง ไม่ได้กินหรอก <laughs> แต่ไฟดับว่ะ ไปครับ ลุยกันต่อ ตอนนี้ประตูที่ยี่สิบสองแล้วนะทุกคน คือผมจะไม่ค่อยเก็บของเท่าไหร่นะ แต่ก็เก็บบ้างก็ได้ เฮ้ย อะไรอะไฟแช็กเหรอ เฮ้ย มีไฟแช็กด้วยว่ะ กดเลยทำอะไรได้อ๋อ จุดไฟ โอเค ตรงนี้ต้องใช้กุญแจแล้วเดี๋ยวผมหากุญแจแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮียฮะ ฮะ อะไร โอ้โห แมงมุม ไอ้สัตว์ เฮ้ย ขอโทษ โอ้โห แมงมุม อือหือ โอ้ย ตกใจหมด เอ้า ทุกคนหลุด เอ้า แมงมุมโผล่มาแล้วหลุดเลย จริงปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ แล้วเข้าเกมใหม่เลยนะ โอ้โห จบแล้ว อือหือ พอเจอแมงมุมปุ๊บเกมหลุดทันที โอเค ทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าผมเล่นต่อไม่ไหวแล้วเจอไอ้แมงมุมตัวเมื่อกี้เข้าไปนะครับ โอเค ก็ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปกันด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้มาแล้วผม สวัสดีครับ